สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้มาด้วยซิ่นทำมือของบ้านเราแท้ อันนี้เป็นงานจกไหมนะคะ ทั้งผืนค่ะ อันนี้เราเรียกว่าซิ่นเกี๊ยะนะคะ เกี๊ยะเครือวันนะคะ แล้วก็ต่อเชิงลายมน16ค่ะ หัวสีแดงเชิงสีแดงตัวสีเขียว หัวเป็ดนะคะ เขียวนี้เขียวอัตลักษณ์ของบ้านเราค่ะศรีสัชนาลัยสุโขทัย แล้วก็จกเครือวันด้วยสีเหลืองทองค่ะ แล้วก็ต่อเชิงสังเกตดูนะคะว่ามีความสวยงามค่ะ โดดเด่นมาก แล้วก็เชิงดูรายละเอียดของเชิงนะคะ เป็นงานที่เราทำดอกเดียวค่ะ ก็คือดอกมน16นะคะ อีกผืนหนึ่งผืนที่2อันนี้ก็เป็นเกี๊ยะเหมือนกันค่ะ เป็นเกี๊ยะสีแดงนะคะ แจ่มโดดเด่นมากค่ะ อันนี้เป็นเกี๊ยะลูกแก้วนะคะ แล้วก็มีองค์ประกอบค่ะ ส่วนเชิงก็จะเป็นเชิง12 หน่วยตัดนะคะ เป็น1ใน9รายของบ้านเราค่ะ เพราะฉะนั้นใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวยค่ะ อันนี้เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถใส่กับเสื้อสีแดงได้ สีชมพูได้ สีเหลือง สีครีมได้หมดเลยค่ะ สามารถใส่หลากหลายเสื้อได้นะคะ ใครที่สงกรานต์นี้อยากได้ซิ่นสวยๆไปทำบุญก็ทักทายได้ค่ะ นกให้ดูลายใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ผืนนี้ก็เป็นงานใหม่นะคะ เป็นงานจกไหมค่ะ นกอยากบอกเลยว่าล็อตนี้สวยจริงๆ สีเขียวกับสีแดงนะ ผืนนี้เป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าสวยมากค่ะ อยากบอกว่าเป็นซิ่นตะวานะคะ แบบนี้เราเรียกว่าซิ่นตีนจกค่ะ เชิงจกเป็นลาย 12 หน่วยตัดนะคะ หรือกระเบื้องใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นงานเชิงจกฝ้ายนะคะ ตัวซิ่นตะวาสีฟ้าค่ะ หัวแดงเชิงแดงสวยโดดเด่นนะคะ เอกลักษณ์ของผ้าบ้านเราคือมีหัวตัวเชิงค่ะ 3 ส่วนนะคะทำไมไม่เป็นผืนเดียวกันเพราะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบ้านเราอ่ะมีฟืมตัวซิ่นขนาดเท่านี้เชิงเท่านี้แล้วก็ผ้าเนี้ยมีขนาดยาวผ้าที่เป็นหัวเชิงค่ะ แต่เราตัดให้เหมาะสมนะคะ ก็ประมาณความสูงก็จะประมาณ110 เซนนะคะ ส่วนความยาวเส้นรอบรูปนะคะ หรือเมื่อเย็บเป็นวงกลมแล้วประมาณ180 เซนหรือ2 หลาค่ะ ส่วนผืนนี้นะคะ ผืนนี้จะเป็นงานสีเข็นนะคะ เป็นงานซิ่นเข็นสีชมพูกับฟ้า แต่เมื่อเรามองดีๆแล้วมันจะออกเป็นสีอมม่วงค่ะ ดูมีเสน่ห์มากค่ะผืนนี้นะคะ แล้วก็เชิงน้องเป็นลายเครือใหญ่ค่ะ แล้วสังเกตดูเห็นนกไหมคะ นก ก็จะเป็นนกหมู่ค่ะ เป็นกลุ่มๆนะคะ อันนี้นกให้ดูข้างในของ เชิงซิ่นนะคะ ที่เป็นงานทำมือแท้ของบ้านเราค่ะ ก็จะมีความระยงระยางแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นงานซิ่นตีนจกนะคะ เห็นไหมคะว่าสีนี้จะออกเป็นสีม่วงๆนะคะ แต่เกิดการผสมเส้นฝ้ายระหว่างชมพูกับสีฟ้าค่ะ แล้วเชิงตัวนี้นะคะ เป็นเชิงดอกเล็กค่ะ แล้วละเอียดมาก ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน พื้นที่ตรงเชิงค่ะ แทบจะหาช่องว่างไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสะสมสามารถเก็บได้เลยค่ะ ใครสนใจทักได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยนะคะ หรือสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ นกยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าบ้านเราค่ะ งานสวยทุกผืน แม้กระทั่งงานทอยกลายก็งามค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ